คลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีให้อาหารงัวเด้อพี่น้องเด้อ อาหารงัว อาหารเสริมนะครับ เป็นประเภทรำข้าว ฟางข้าวนะครับ ให้เวลาใดดีที่สุดนะครับ เวลาที่เหมาะเด้อพี่น้องเด้อ ผมจะแนะนำให้ตอนเช้าได้อพี่น้องเด้อตอนเช้าเช้ายามมื้อเช้า ให้พี่น้องเอารำข้าวให้มันกินเด้อพี่น้องเด้อ ทุกตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ทุกๆตอนเช้า แล้วบาที่นี่ฟางนะครับ ควรให้ตอนไหนดีที่สุด อ่า ควรให้ยามมื้อแลงนะพี่น้องเด้อยามมื้อแลงมันจะกินดี นะครับนี่ครับช่วงนี้เอาให้มันเลยนะครับ หรือดึกๆตื่นขึ้นมา ประมาณอ่าสี่ห้าทุ่มนะครับใครมีเวลา มาเอาให้มันกินนะครับกลางคืนนี่ งัวนี่จะกินฟางดีกว่าเด้อพี่น้องเด้อกลางวันนี่ครับมันบ่ค่อยกินนะครับงัวมันกินเป็นเวลา นะครับ หลังจากที่มันกินฟางแล้วนะครับ เอ่อกินนั่น ฟางกินรำข้าว นะครับ มันก็ จะเฮ็ดให้อ้วนสมบูรณ์เด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่คือ วิธีเลี้ยงงัวให้มันอ้วนสมบูรณ์แล้วจะประหยัด หญ้าสีเขียวเราบ่ต้องไปเกี่ยวหญ้าให้มันเมื่อยเด้อพี่น้องเด้อปัจจุบันนี้นะครับผมเลี้ยงงัวผมบ่ได้เกี่ยวหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ แต่กี้นี่ผมเกี่ยวหญ้าเป็นรถนะครับเมื่อยนะครับ การตัดหญ้ามาให้งัวคันเฮาเฮ็ดแบบนี้ครับ มีแค่ฟางนะครับกับรำข้าว กับกากน้ำตาลอย่างที่นี่กากน้ำตาลครับนะครับ ควรให้เวลาใดดีที่สุดนะครับ เวลาก็คือตอนเที่ยงนะพี่น้องเด้อตอนเที่ยงเนี่ยพี่น้องเอาเข้าคอกนี่ครับพี่น้องเทให้มันกินนะครับให้มันเลีย ใส่ฟางหรือเทใส่ หยังก็ได้นะครับให้มันเลียกินตอนเที่ยงครับตอนเที่ยงนี่มันเมื่อยนะครับ มันก็อยากกินของหวานหวาน มันจะกินดีช่วยบำรุงเด้อพี่น้องเด้อนี่บำรุง อ่าให้มันอ้วนสมบูรณ์ให้มันกินอาหารดีนะครับกากน้ำตาล เห็นไหมครับเนี่ย อยู่ในหัวอาหารนะครับส่วนมากเขาจะผสมกากน้ำตาลนะพี่น้องเด้อที่มันหอมหอมหอมกากน้ำตาล นะครับหรือผู้ใดมีเงินนะครับมีทุนหลายเด้อพี่น้องเด้ออาหารงัวอีกอย่างคือกากถั่วเหลือง นะครับพี่น้องไปซื้อกากถั่วเหลือง มา อ่า ผสมรำข้าวให้มันกินเด้อพี่น้องเด้อ จะมีโปรตีนสูง นะครับ เห็นบ่ครับงัวผมกินฟางดี นะครับ ใครเจอปัญหางัวบ่กินฟางนะครับ ให้มันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แล้ว มันก็จะกินของมันเองนะครับนี่ให้มันให้มันเคยเคยกินนะครับ ให้มันชิน มันก็จะอ้วน ท้วนสมบูรณ์ นะครับ มันคือ อ่าวิธีให้อาหารงัวเด้อพี่น้องเด้อ อ่าหญ้าสีเขียวนะครับ เอาไปผูกไว้กลางทุ่งนานะครับให้มันกินเป็นเวลาคือกันนะพี่น้องเด้อ คันพี่น้องเฮ็ดได้แบบนี้นะครับพี่น้องเลี้ยงเป็นสิบตัวก็บ่เมื่อย นะครับ วิธีเทคนิคการเลี้ยงงัวก็แบบนี้แหละครับนี่ตามที่ผมลงคลิปเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับให้อาหารมันเป็นเวลานะครับ เราจะมีเวลาพักผ่อน นะครับเดี๋ยวมีเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่นพร้อมเลยพี่น้องเด้ออย่างผมนี่ผม เฮ็ดกับของเก่านะครับ แต่ผมก็มีเวลา อ่า มาเบิ่งงัวนะครับ นี่เห็นบ่ครับงัวผมโอ้กินดีอุดมสมบูรณ์นะครับ ลูกออกมาก็สวยงาม นะครับคันมันอ้วน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน